ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน เฟสบุ๊ค กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ เฟสบุ๊ค ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้าติ๊กเอ่อ เฟสบุ๊ค ของเราขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเมื่อกี้เนาะยอดผู้ติดตามนะคะ มีแค่ สิบเอ็ด คนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนกันเลยนะ